สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้ก ไอ้บรรลัยครับ เรื่องบรรลัยไว้ใจน้าโค้กได้ วันนี้เราพามาดูสถานการณ์น้ำอัปเดตน้ำว่าทำไมหน้าน้ำเรือมันลงยากจังวะทำไมนะทีมงานน้าโค้กไม่ลงตอนหน้าน้ำวะดูดิจอดกันเกลื่อนเลยไหมครับ จอดกันเกลื่อนเลยไหมครับ แต่เราจะมาบอกว่าทำไมพวกเราไม่ลงตอนหน้าน้ำ ทำไมลูกพี่นะไม่ลงตอนหน้าน้ำทำไมไม่ตักลงแบบพวกเขา ทำไมเพราะว่าการสูญเสียมันมีบางทีบางครั้งมันอันตรายน้ำมันแรงเห็นไหมดูเรือสูงไหมตอนนี้หน้าน้ำเนี่ยมันดำลงท่าไม่ได้เว้ยดำเนี่ยความจริงอะเราจะถอยมาดำแล้วลงเรือป่ะแต่น้ำมันสูงน้ำมันสูงปุ๊บเราดำไม่ได้เราดำไม่ได้ ดำไม่ได้ต้องเอาแมคโครมาตักหน่อยเอามาตักเอามาตักเอามาตักใส่เรือ เรือลากไปก็อันตรายน้ำมันแรง ลูกพี่ก็เลยไม่ลง ลูกน้องก็แต่ลูกพี่เขามีเงินเดือนให้ ปีนี้เขาก็ปีหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาปีหนึ่งทำงาน8 เดือนพอ7 เดือนพออีก 3-4 เดือนก็หยุดกันไปนอนกันไปแต่ก็มีเงินเดือนให้ไปกินไป เงินเดือนก็คนละหมื่นให้คนละหมื่นถ้าไม่มีงานเดือนหนึ่งก็ให้คนละ10,000 บาท สำหรับพวก10 ล้อ ก็สบายยังไม่โคกินเงินเดือนอยู่แล้วพวกน้ากินเงินเดือนอยู่แล้วสบายสบายอยู่สัก3 เดือนก็ดีนอนสบาย น้ำแหละนี่ยังขึ้นไม่เต็มที่เลยเนี่ย นี่ถือว่ายังขึ้นไม่เต็มที่เลยเนี่ยเตรียมล่องกันเรือเนี่ยใส่เต็มจากเอาทรายจากแม่ลูกพี่ผมไปเนี่ยเตรียมล่องกันนะครับ เตรียมล่องนะครับล่องเรือหน้าน้ำนี่อันตรายครับ เป็นที่มีเหตุการณ์เห็นไหม ล่องเรือหน้าน้ำอันตรายคนเรือเขาไม่อยากจะล่องกันแล้วเขาก็ไม่อยากจะล่องกันแล้ว แต่ว่ามันเป็นอาชีพเขาอะมันเป็นอาชีพเขาก็ต้องทำอะ น้ำแรงน้ำแรง น้ำแรง ตอนนี้ส่วนมากก็จะเอามาแค่3 ลำเต็มที่3 ลำเพราะว่าถ้าเอามา4 ลำแม่ง มันไม่ไหวมันต้องเสียค่าโต้งค่าเดินทางเนี่ย เสียต้องมีเรือโต้งเรืออะไรเห็นตามแยกวัดพนัญเชิงเนี่ยต้องมีเรือหลายๆลำเลยถ้าธรรมดาถ้าน้ำปกติอ่ะ แม่งลำเดียวแล้วโต้งท้ายอย่างเดียวหน่อยหนึ่งเวลาเข้าโค้งวัดพนัญเชิงอะไรเงี้ยแต่ถ้าหน้าน้ำเนี่ยมันต้องใช้ทุนเยอะใช้เรือ3-4 ลำเห็นไหมถ้าเรือใหญ่ๆเรือใหญ่เนี่ยโหใช้เยอะใช้เยอะเสียเยอะ อย่างลูกพี่ก็เลยจอดปีหนึ่งเขาว่าเอางานแค่ตอนที่มันแรงๆพอ ก็เลยไม่ได้อะไร ก็ดำลงได้ก็ สบาย โอเคแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ขอก็เป็นกำลังใจให้ชาวเรือเดินทางปลอดภัยครับทุกคนครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ